ติดตามได้ที่ Facebook เพจผู้แปลหาย แปลวันหายเดือนด้วยนะครับ หนูชื่อโซเฟีย หรือจะเรียกว่าแม่มดแห่งหายนะก็ได้ค่ะ เด็กคนนี้น่ะเหรอที่ว่ากันว่าพลังแข็งแกร่งเท่าจักรพรรดิมังกรน่ะ ต้องเรียกพี่ชายว่าอะไรเหรอคะ อืม ได้ค่ะพี่เออ ลอย ผู้กล้าลอยบลองส์ปะปะผู้กล้า คนที่สู้กับจอมมันด้วยตัวคนเดียวน่ะเหรอ งั้นพี่ชายก็คือผู้กล้าที่ทุกคนพูดถึงสินะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ อ่า ทางนี้เองก็เช่นกัน ตอนที่สิบสาวน้อยพลังเวทหน้านิ่ง คอมโบสุดอันตราย ผู้ผู้กล้ามาทำอะไรที่นี่ อ๋อ นี่คือคำสั่งขององค์ราชา จากคดีก่อการร้ายและลักพาตัวที่พวกนายก่อไว้ ฉันได้รับคำสั่งให้มาจัดการกับลัทธินี่ เพราะงั้นถ้ายอมจำนนโดยดีแล้วก็ฉันสัญญาว่าจะไม่ฆ่าพวกแก หมายความว่าอะไรเหรอคะ ก่อการร้ายลักพาตัวและฆ่าทำไมถึงพูดน่ากลัวจัง พี่ชายเป็นคนไม่ดีเหรอคะ จริงสิต่อให้เป็นถึงผู้กล้าแต่พวกเรายังมีเธออยู่ โซเฟีย ผู้ชายคนนั้นเป็นคนไม่ดีที่คอยรังแกพวกเรา จะจริงเหรอคะ พี่ชายคะ คือว่าช่วยอย่ารังแกพวกเราได้ไหม ฉันขัดคำสั่งขององค์ราชาไม่ได้หรอก ไม่จริง เห็นไหมล่ะโซเฟีย เอาเลยจัดการมันซะ ค่ะ เทพอัศนีจงสถิต ระดับพลังเวทมากขนาดนี้ดูเหมือนชายยาจะไม่ได้มาเล่นๆสินะ พี่ชายไม่หนีเหรอคะ ปกติถ้าเห็นสิ่งนี้ก็หนีกันทุกคน ฉันบอกไปแล้วว่าฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ถ้าถ้างั้น เทพอัคคี เทพวารี เทพวายุ เทพปัตตภี วะวะ ไม่หนีจริงๆเหรอคะ คงไม่ได้หรอก เพราะฉันเองก็มีภารกิจต้องทำนะ เอาเลยโซเฟีย มัวรออะไรอยู่ แต่ไม่งั้นพวกเราจะโดนผู้ชายคนนั้นจับตัวนะ พวกเราจะต้องแยกจากกัน พวกเราจะไม่ได้เจอกันอีกตลอดไปนะ มะ ไม่เอานะ
ลองมือเลยโซเฟีย
ลองมือเลยโซเฟีย อา
ฮะ เมื่อกี้มันอะไรกัน ฉันก็แค่หักล้างพลังเวทของเธอ แล้วก็ดูดซับมานาไม่ให้ระเบิดก็เท่านั้นเอง ฉันขอถามอีกครั้งจะยอมแต่โดยดีไหม อย่า อย่าหลอกพวกเราให้ยาก โดนจับพวกเราก็โดนโทษประหารอยู่ดี ก็คงงั้นแหละ ทำลายเมืองลักพาตัวและฆ่าผู้บริสุทธิ์ บาปพวกนายมันหนาเกินไป
เอ๊ะป๊าป๊ากับมัมม้าไม่เคยทำเรื่องพวกนั้นซะหน่อย พวกเขาแค่ไล่คนไม่ดีเท่านั้นเอง
โซเฟียฆ่ามันซะ
เอ๊ะ ฆ่า
หรือเธอจะปล่อยให้พวกเราตาย เหมือนกับพ่อแม่แท้ๆของเธอเหรอ
อะพ่อคะ แม่คะ ไม่เอาหนูไม่อยากอยู่คนเดียวอีกแล้วป๊าป๊ามาม่าอย่าทิ้งหนูไปนะไม่เอา อย่ามารังแกครอบครัวหนูนะ ฮ่าได้ระบายอารมณ์สักทีตอนนี้ลอยกำลังทำอะไรอยู่นะหืม ขอโทษนะคะพี่ชายแต่ช่วยตายด้วยเถอะค่ะ อ่า เกิดอะไรขึ้นน่ะรอย
เด็กคนนั้นคือแม่มดที่เรากำลังตามหาไงล่ะ
เอ๊ะอ๋อโอ้ย
มานาย้อนกลับร่างกายของเธอกำลังถูกทำลายเพราะใช้มานาเกินขีดจำกัดแบบนี้ได้ตายแน่
ชิ
มังกรได้ยังไงกัน ทำอะไรของเธอน่ะรับตรงๆแบบนั้นต่อให้เธอเป็นมังกรเธอก็
ถ้าเราไม่กดมานาเธอไว้เด็กคนนี้จะตายนะ
ถึงจะช่วยเธอได้แต่ยังไงก็โดนโทษประหารอยู่ดีไม่ก็โดนใช้ในการทดลองเหมือนกับฉันถึงจะช่วยเด็กคนนี้แต่สุดท้ายก็คง
เจ้าบ้า การจะช่วยเหลือคนคนหนึ่งมันจำเป็นต้องมีเหตุผลด้วยเหรอ ถ้าเจ้าคิดว่าช่วยเธอยังไงก็ไม่มีทางรอดงั้นข้าก็จะสร้างทางที่ว่าขึ้นมาเอง
โซเฟียพลังแค่นั้นไม่พอหรอกต้องมากกว่านี้ รีบกำจัดมังกรกับผู้กล้าแล้วใช้พลังของเธอปกป้องพวกเราซะพวกแก
หา เออ ช่วยตายด้วยเถอะค่ะ
เป็นไปไม่ได้ พอได้แล้วล่ะ
ได้ตัวละ เป็นอะไรหรือเปล่าลอยถ้าไม่รีบทำอะไรสักอย่างแล้วก็
เด็กคนนั้นปลอดภัยดี เพราะเธอเข้าไปขัดตอนกำลังร่ายอยู่ทำให้ผลของมานาย้อนกลับไม่อันตรายถึงชีวิต
งะงั้นเหรอ
ทีนี้ พวกแกมีลูกเล่นอะไรอีกไหม
อย่ายกโทษให้พวกเราด้วยเราเองก็เป็นเหยื่อเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ เพราะแผลเป็นนี่ทำให้พวกเราโดนกดขี่มาตลอดกว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้พวกเราลำบากมากเพราะงั้นหืม โอ้ย งี้นี่เองพวกนายแปะแผลเป็นปลอมไว้จุดที่เห็นง่ายๆแล้วก็ใช้เป็นข้ออ้างในการหลอกผู้ติดตามสินะ อีกทั้งซ่อนความผิดของตัวเองไว้แล้วหลอกใช้ประโยชน์ของลูกตัวเอง
ป๊าป๊าหมาม้าเออเออ
โซเฟียมัวทำอะไรอยู่
รีบกำจัดพวกมันเร็วเข้า ยังไม่พออีกเหรอถ้าเธอใช้มานาไปมากกว่านี้แล้วก็เธอจะตายนะเอ๊ะหยุดเลยเดี๋ยวก็ได้ตายจริงๆหรอก
เด็กคนนี้ก็โดนหลอกใช้ประโยชน์เหมือนกันสินะ
การจะช่วยคนคนหนึ่งจำเป็นต้องมีเหตุผลด้วยเหรอ
นั่นสินะ ต่อจากนี้ไปเด็กคนนี้จะเป็นลูกรับเลี้ยงของพวกเราสองสามีภรรยา
เอ๊ะ
ถ้าไม่อยากตายก็อย่าบ่นอ่ะอ่า
เดี๋ยวก่อนหนู
อ่ะเอาเธอไปเลย ใช่ พวกเราไม่ห้ามนายหรอก
เอ๊ะ แต่มีข้อแม้ว่านายต้องปล่อยพวกเราไป
ยังไงซะเด็กนั่นก็ไม่ใช่ลูกแท้ๆของพวกเราอยู่แล้ว พวกเราแค่ได้ยินว่ามีเด็กที่มีทักษะพลังเวท เราเลยฆ่าพ่อแม่แท้ๆของเธอและรับมาเลี้ยง จะทำอะไรกับเธอก็เชิญเลย พวกเราพอกับเธอแล้วยายสัตว์ประหลาด
ก็ได้ ข้าจะปล่อยพวกแกไปเพื่อแลกกับโซเฟีย
จะจริงเหรอ
จริงก็บ้าแล้ว คิดเหรอว่าข้าจะปล่อยคนแบบพวกแกไป ไอ้พวกสวะ
กับแกหลอกพวกเรา
ตายอยู่ที่นี่ซะเถอะ ดูเหมือนจะสลบไปแล้วล่ะ คงจะเจ็บปวดน่าดูสินะ ลอย เจ้าจะทำยังไงไม่ให้พระราชาลงโทษโซเฟียล่ะ คิดไว้แล้วหรือยัง
ง่ายๆ เจ้านี่สินะ
ว้า
ถ้าเราทำลายทุกอย่าง เดี๋ยวราชาก็คิดเองแหละว่าโซเฟียตายในการต่อสู้ไปแล้ว
เจ้านี่มัน ไอ้ผู้กล้าป่าเถื่อนเอ้ย